สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้นะคะครูนินอยากจะมา อธิบายเกี่ยวกับการทำภาพในเชิงของ mandala นะคะซึ่งมีหลายๆคนเนี่ยถามมาว่าภาพสไตล์ mandala เนี่ยมันช่วยเกี่ยวกับอะไรทำไมเดี๋ยวนี้คนถึงนิยม มาทำงานศิลปะในด้านนี้นะคะแล้วทำไมมันถึงแบบว่า เป็นที่ยอมรับกันทั่วโลกก็คือคุณนินจะอธิบายง่ายๆคือว่าการทำงานศิลปะในเชิง mandala เนี่ยมันเป็นการปรับสมดุลมันเป็นภาพที่สมมาตรนะคะสมมาตรก็คือว่ามันคือซ้ายขวาเท่ากันนะคะอย่างเช่นภาพนี้เนาะ ซ้ายขวามันจะเท่ากันนะคะมีความเหมือนกันซึ่งตรงเนี้ยมันทำให้เหมือนกับว่าเวลาที่เขาเอามาช่วยในเรื่องของการฝึกสมาธิอ่ะมันทำให้เรารู้สึกว่า ทำอะไรที่แบบซ้ำๆอ่ะเหมือนกับการฝึกโฟกัสนะคะมันจะมุ่งมั่นมีสมาธินะฝั่งนี้เหมือนกันฝั่งนี้เหมือนกันอย่างเงี้ยก็คือมันเป็นที่ยอมรับ กันทั่วโลกก็คือเป็นการฝึกจิตฝึกสมาธิของเราอันนี้คือแบบคร่าวๆนะที่คุณนินอยากสรุปมาให้แล้วก็ตอนนี้นะคะ ที่คุณนินมาจับงานศิลปะในเชิงของตัว ลาย mandala เนี่ยก็เพราะว่ามันช่วยฮีลใจช่วยสำหรับผ่อนคลายได้ด้วยนะคะและตอนนี้ก็คือ เล่มที่คุณนินยกมาเนี่ยก็คือเป็นหนึ่งในตัวอย่างที่คุณนินทำเนาะและตอนนี้นะคะคุณนินอยากจะมารีวิวเนาะเกี่ยวกับ ที่นักเรียนที่เรียนไปแล้วก็ได้ไปฝึกฝนจากที่ไม่เคยเรียนเลยเนาะก็สามารถที่จะทำได้นะคะคุณนินจะมาแบบไลฟ์สั้นๆเนาะในคอร์สของคุณนินนะคะที่ชื่อว่า mandala สร้างเงินล้านสร้างเงินแสนนะคะคือ mandala สร้างเงินแสนคือคอร์สเนี้ยนอกจากที่คนเรียนอ่ะจะได้ฝึกเกี่ยวกับด้านสมาธิแล้วก็ลดเครียดหรือว่าทำให้จิตใจสงบนะคือมันเป็นการผ่อนคลายอย่างหนึ่งเนาะนอกจากเราจะได้เรียนแล้วเนี่ยฝึกเรียนเนี่ยฝึกทำแล้วนะคะ มันยังสามารถต่อยอดได้แล้วเดี๋ยววันนี้นะคะคุณนินมาแบบสั้นๆเลยอยากที่จะมาให้ดูว่า นักเรียนในคอร์สนะคะที่เรียนอ่ะได้ผลลัพธ์ก็คือว่า ต้องขอขอบคุณนะคะนักเรียนก็คือ บอกว่าสิ่งที่ได้เรียนไปอ่ะจากที่ ครูนินเนี่ยสอนแบบว่า อะไรที่แบบสามารถที่นำมาใช้เนี่ยก็คือสอนเฉพาะที่ใช้งานได้เลยประมาณแบบนั้นเนาะแล้วก็นักเรียนอีกท่านหนึ่งนะคะ อันนี้ ก็คือ ไปฝึกวาดมาเหมือนกันนะคะแล้วก็สามารถที่จะเริ่มต้นได้เลยนะคะตรงนี้ คุณนินอยากจะมารีวิวนะคะประมาณแบบนี้ก็คืออยากจะมีหลายๆคนอ่ะถามมาว่าเอ๊ะถ้าไม่มีพื้นฐานเลยจะได้ไหมครูอะไรประมาณนี้นะคะคุณนินก็คือบอกไปว่า สามารถที่จะเริ่มต้นได้เลยเพราะมันไม่ยากแล้วมันก็ใช้แอปที่ไม่ได้วุ่นวายอะไรในยุคนี้นะคะแล้วสามารถที่จะ เป็นได้เลยแค่คุณเรียนคลิปแรกคุณก็สามารถที่จะต่อยอดได้เลยนะคะและถ้าใคร อยากที่จะ ศึกษาด้านเกี่ยวกับการทำภาพสไตล์ mandala นะคะที่หน้าเพจครูนินก็มีเกี่ยวกับการให้ไอเดียในการวาดนะคะแล้วก็สำหรับ ท่านไหนนะคะที่ได้สมุดภาพไปนะคะไม่ว่าจะเป็นเล่ม1เล่ม2นะคะก็สามารถที่จะลองฝึกระบายสี ตามในเพจของครูนินได้นะคะวันนี้ก็มารีวิวในคอร์สสอนนะคะแบบว่ามีหลายคนถามว่าไม่มีพื้นฐานเลยเนี่ยจะทำได้ไหมแล้วก็อายุเยอะแล้วเนี่ยไม่เก่งเทคโนโลยีเลยสามารถทำได้ไหมซึ่งในคอร์สนี้มีนักเรียนเนี่ยหลายท่านนะคะที่มีอายุ ประมาณหลัก50ใช้โทรศัพท์อย่างเดียวก็สามารถทำได้นะคะลองไปฝึกทำกันดูนะคะแล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะวันนี้ไปก่อนนะคะ